รถเราใช้น้ำมันเครื่องตัวไหน แล้วต้องใช้กี่ลิตร มาดูกัน วันนี้มูก็มากับน้ำมันเครื่อง Mazda ของแท้ศูนย์ หนึ่งขวดมีขนาดเท่ากับ สี่จุดสอง ลิตร ตัวของน้ำยาเป็นชนิดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรด ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ซึ่งสามารถใช้ได้กับรถ Mazda สอง ทุกรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ห้ามนำไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล จำนวนที่ใช้เปลี่ยนถ่ายทั้งระบบใช้ หนึ่ง ขวดเหมือนกันทุกรุ่น มูโก้ขอแนะนำให้ท่าน ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆระยะ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพื่อรักษาประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องและเครื่องยนต์ หากลากยาวมากกว่านี้มีผลเสียต่อเครื่องยนต์แน่นอน ด้วยความปรารถนาดีจากมูโก้